ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอาธร วิมลสุขอีกเช่นเคยครับ วันนี้เรามาอยู่กับเครื่องพิมพ์นะครับ ปรินเตอร์ Canon Pigma นะครับ รุ่นฮิตเลยครับ ยอดฮิตก็คือ สองแปดเจ็ด ครับ เรามาดูกันครับว่าอาการเป็นยังไงบ้างครับ อ้าว ชมกันเลยครับ สังเกตไฟก่อนนะครับ ขออภัยครับ นี่มาอีกแล้วครับ อี ศูนย์ ห้า ครับ อี ศูนย์ ห้า ครับ นี่คือปัญหาก็คือ อ่า มาแก้ไข อี ศูนย์ ห้า กันนะครับ อี ศูนย์ ห้า ก็คือตลับมองไม่เห็นตลับหมึกนะครับ เราก็มาทำความสะอาดใหม่ครับ ก็ถอดตลับสีดำออกด้วยนะครับ นี่มันสกปรกตรงนี้ครับ หมึก เช็ดออกครับ มือหนึ่งถ่ายนะครับ เอาแบบลูกทุ่งครับ ย้ำว่าผมไม่ใช่ร้านซ่อมนะครับ แต่ว่าผมก็พอแก้ไขได้นะครับ ใครอยากทำตามก็ก็เชิญครับ เป็นวิธีการที่ ง่ายนะครับ ทำเองนะครับ แก้ปัญหาเอง คอยดูนะครับว่า อี ศูนย์ ห้า จะหายไหม อ่า ทีนี้ข้อสังเกตนะครับ ตัวทองแดงตัวเนี้ย ทองแดงตัวเนี้ย ถ้ามันสกปรกนะครับ ก็เอาทิชชู่นี่ซับนิดนึงนะครับ ตัวนี้น่าจะโอเคแล้วล่ะ อ่ะ ครับ เราก็จะมาแก้ไข อี หนึ่ง ห้า หรือ อี ศูนย์ ห้า นะครับ ก็คือ อ่า ตลับ เครื่องมองไม่เห็นตลับนะครับ ก็ได้ถอดทำความสะอาดนะครับ เช็ดแผงวงจร เรียบร้อยนะครับ มาดูกันนะครับ อ่า โอเคครับ อ่า ถ้าเกิดว่า อี ศูนย์ ห้า หรือ อี หนึ่ง ห้า นะครับ ก็ให้ทำความสะอาดตลับนะครับ โดยใช้ทิชชู่นะครับ หรือเทปกาว เทปใสนะครับ พอทำความสะอาดเสร็จนะครับ ดูกันนะครับ อ่าโอเคครับ เครื่องก็จะ สามารถใช้งานได้ตามปกติ อ่ะ เรามาลองเทสดูครับ โดยการกดที่รูปประแจนะครับ ไปที่ตัว R นะครับ มันจะมีถ้ากดอีกทีนะครับ ก็จะเป็นตัว H ในการอ่านล้างหัวนะครับ ตัว Y นะครับ ก็จะ ตอนนี้เราจะเลือกตัว อ่าตัว R นะครับเนี่ยตัว R เพื่อที่จะเทสนะครับ เทสสีนะครับ โอเคครับ ว่าสีสีแดงจะออกไหม ตอนนี้สีดำสีฟ้าสีเหลืองออกหมดแล้ว เมื่อกี้สีนี่มันมันไหลปนกันเลยนะครับ เครื่องนี้อาการก็คือมันขึ้น อี ศูนย์ ห้า แล้วก็ อี หนึ่ง ห้า นะครับ แล้วก็ อ่าหมึกสีแดงไม่ออก ก็ยังไม่ออกครับหมึกสีแดงก็ยังไม่ออก ทีนี้ล้างอีกทีครับ กดตัว ตัว ตัว H นะครับ แล้วก็ Start นะครับ ล้างหัว นะครับ ก็ทำวิธีนี้ไปเรื่อยนะครับ ก็จนกว่าสีสีแดงจะออกก็แล้วกัน สาเหตุ เครื่องเครื่องนี้นะครับ อี ศูนย์ ห้า กับ อี หนึ่ง ห้า หายไปแล้วนะครับ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาอีก ก็ให้ทำวิธีเดิมครับ โดยการใช้กระดาษทิชชู่ นะครับ แล้วก็ถ้าหมึกมันไม่ไหลก็ใช้สลิง ดันอากาศ ไล่น้ำหมึกไป อย่าดันมากนะครับ เดี๋ยวหัวจะ เสียนะครับ ก็ค่อยค่อยดันนะครับ เพื่อที่จะให้มันหมึกไหลไป เข้าในตลับนะครับ ครับใน สำหรับในคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ครับ วิธีการแก้ปัญหา อี ศูนย์ ห้า และก็ อี หนึ่ง ห้า นะครับ แล้วก็วิธีการไล่น้ำหมึกนะอย่างง่ายๆนะครับ เพื่อแก้ปัญหาในเบื้องต้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ